ขั้นตอนการแจ้งบัญชีธนาคารอื่นกับเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com เพื่อแจ้งบัญชีธนาคารอื่นได้กับเว็บไซต์นะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะแนะนำท่านผู้ชมถึงขั้นตอนการแจ้งบัญชีธนาคารอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ธกส.เพื่อรับเงินเยียวยาเกษตรกร 15000 บาท กับเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา แล้วไม่มีบัญชีธนาคารธกส.นะครับ ขั้นตอนการดำเนินการจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ หยิบมือถือของท่านขึ้นมานะครับ มือถือของท่านต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ กดไปที่ Chrome นะครับ Internet Browser นะครับ จิ้มไปเลย ค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บนะครับ ตรงนี้นะครับ บางรุ่นอาจจะอยู่ข้างบนนี้นะครับแต่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ โอเค แล้วพิมพ์คำว่านะครับพิมพ์ เยียวนะครับ ยาเกษตรนะครับ เกษตรกร .com นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ ง่ายๆครับผม ก็เจอเว็บไซต์แล้วนะครับ เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับ ให้ท่านเตรียมหมายเลขประชาชน หมายเลขโทรศัพท์มือถือ แล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ กรณีที่ท่านไม่มีบัญชีธกส.นะครับ คลิกตรวจสอบนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เกษตรกรแจ้งช่องทางการรับเงินโอนนะครับ จิ้มเลยครับ โอเค กด ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดถัดไป โอเค จากนั้นกรอกหมายเลขประชาชนเข้าไปเลยครับ 13 หลักนะครับ ของท่านเลยนะครับ โอเค ผมกรอกเข้าไปก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ากรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะครับ เลื่อนเพื่อ กรอกรหัสความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข แบบนี้นะครับ ก็ แต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมกรอกเข้าไปเลย ครั้งนี้คือ 6155 นะครับ ของท่านผู้ชมก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ กดถัดไปนะครับ เว็บไซต์ก็จะแจ้งขึ้นมานะครับว่าเยียวยาเกษตรกร .com ยืนยันข้อมูลนะครับ มีหมายเลขประชาชนของเราชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ แล้วก็ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกเข้าไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ หากท่านผู้ชมนะครับ มีบัญชีธกส.อยู่แล้วนะครับ ปุ่มตัวนี้จะไม่มีให้ท่านเลือกบัญชีธนาคารนะครับ จะเป็นบัญชีธนาคารธกส.เลยของท่านเลยนะครับ เพื่อรอรับเงินโอนทันทีนะครับ ท่านจะไม่สามารถแจ้งเป็นบัญชีธนาคารอื่นได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือ เกษตรกรท่านนี้คือไม่มีบัญชีธนาคารธกสนะครับ ปุ่มเลยมีเลยขึ้นมาให้เลือกว่าจะใช้บัญชีธนาคารไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกบัญชีธนาคารกรุงไทยของเกษตรกรท่านนี้นะครับ โอเค เลื่อนลงมาเป็นกรุงไทยนะครับ กรุงไทย โอเคครับ แล้วก็ กรอกเลขที่บัญชีเงินฝากนะครับ ผู้รับโอนนะครับ โดยเลขที่บัญชีเงินฝากตัวนี้นะครับ ต้องมีชื่อบัญชีที่ตรงกับผู้ได้รับเงินเยียวยาครั้งนี้นะครับ ห้ามใช้บัญชีของผู้อื่นนะครับ หรือบุคคลในครอบครัวก็ไม่ได้นะครับ โอเค ผมจะกรอกเลขที่บัญชีเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับผู้ชมหากท่านกรอกครบแล้วนะครับ ก็กดถัดไปเลยนะครับ ถัดไปเลย ตรวจสอบข้อมูลอีกทีนึงนะครับ ว่าชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ บัญชีผู้รับโอนถูกต้องไหมแล้วก็เลขที่บัญชีถูกต้องไหมนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ห้ามกรอกผิดเดียวเด็ดขาดเลยนะครับท่านผู้ชม ที่สำคัญคือต้องเป็นบัญชีของผู้ ที่ ได้รับสิทธิ์นะครับ ห้ามใช้บัญชีอื่นนะครับ โอเค ข้อมูลถูกต้องครับ กดยืนยันข้อมูลตัวนี้เลยนะครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชม ข้อความก็จะขึ้นมาว่าท่านได้แจ้งช่องทางการรับเงินโอนแล้ว และจะได้รับเข้าบัญชีตามที่ท่านแจ้งไว้ตามเงื่อนไขของโครงการนะครับ รหัสอ้างอิงนะครับ ให้เรา capture หน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม โอเค ถ้ามีปัญหาสอบถามก็โทรไปที่นี้ได้นะครับผม แค่นี้นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ แจ้งช่องทางการรับเงินโอนนะครับ โดยใช้บัญชีธนาคารอื่น สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 15000 บาทครับ หากไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้นะครับ ให้ท่านเช็คอีกทีในครั้ง วันต่อไปนะครับผม โอเคนะครับ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยสามารถสอบถามผมใต้คลิปนะครับ ผมจะรีบ มาตอบให้ท่านผู้ชมให้หายข้อสงสัยนะครับผม โอเคนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผม กับกระผม Mainy Channel นะครับ สวัสดีครับ